คลื่น บอกเลยเมาคลื่น นะทุกคน เมาคลื่นเดี๋ยวผมขอไปย้ายไปตกตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นเขาผมรู้จักพี่เขาอยู่นะพี่เขาบอกว่าไปตกข้างหน้าบ้านเขาได้นะเดี๋ยวผมลองไปหลบไปตรงนู้นก่อน มาอยู่ฝั่งน้ำนิ่งนะ น้ำตื้นก็ฝั่งนู้นเยอะ ปลาตอด โดนครับ โอ้โหดู โดนครับ โอ้โหดู โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้ตกใจ นี่ครับเป็นปลาหมอตัวอ้วนๆนะครับ หลบลมมาตกปลาหมอนะครับ โดนอีก โอ้โห ได้เป็นปลาหมอเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้ ตอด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  โดนครับ โอ้โห นะครับ โอ้โห ปลาหมอโหดร้ายที่มากแถวนี้ ตูมตามตูมตามเลย ตึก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  พันกับหญ้าครับ โห อันนี้มันกินเบ็ดสองตัวเลยนะ ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอเยอะเนี่ย โอเคครับน่าจะมืดแล้วแหละ สวัสดีครับเดี๋ยวมาหาตกตรงนี้ใหม่แล้วกันเพราะว่าปลาหมอมันเยอะดี ก็ถ้าปลาหมอเยอะมันก็น่าจะมีปลาอื่นด้วยเนาะ